สบายดีทุกคนเมื่อนี้เราจะมา r e a c t i เคชัเพลงใหม่ล่าสุดของอแบกคือคาดองโคตแพงซึ่งเพลงที่นี่ทิวไดครับความนายิยมหลายที่สุดปล่อยออกมาเพียงวันเดียวเท่านั้นมียอดวิวถึง40,000กว่าวิวซึ่งเนื้อหาเพลงและ mv จะเป็นแบบ,แบ,บนั้นเอามาเบิ้งกันเลยสำหรับเพลงเพลงนี้คาดองโคตแพงคุณมองคุณฮูไหม ที่ผมนําคุณมาฮอดวิละบุรีนี้คือผมจะมาสู่ขอคุณซึ่งเพลงพี่มีก็ต่อจากเพลงยักเป็นลูกเขยหลังจากยักเป็นลูกเขยแล้วก็ต้องมาขอมาขอสาวตอนนี้ในแบกคือกําลังมาตกลงคาดองกับนางเอกเขานางเอกเขาก็เป็นเจมมองคนงามผมอยากรู้ว่าค่าดองคุณนั้นมันสําใดค่าดองประมาณ200ร้อยล้านค้าตื้อสิบบาทคําสิบบาท คา<ะ>ดองเจมมองนี่แพงเลยสองร้อยล้านคำตื้อสิบบาทหลายคนอาจจะงงคำนี้เนาะคำตื้อสิบบาทก็บ่เข้าใจกันว่ามันหลายอะไรเรื่องนี้คำสิบบาทตื้อฮฮคาดองสงสัยจะได้โทรไปหาเจมมองกันคำตื้อสิบบาทนี้เม่นอะไรสิบบาทตื้อ ค่าดอง200ยล้านคำสิบบาทตื้อใช่ค่าดองคุณโคตรแพงผมแต่งไม่ได้ดอกหลุดในผมไม่ได้เหรอไม่ได้ค่าดองโคงงตรแพงดนตรีจังหวะขึ้นวิน้มอหลายเป็นเสียงตืดตืดตืด อู่ค้าดองคงต้อนโทษแทงทรทงุ่นให้ผมบอได้บ,บอกแกมแดงเริ่มต้นเพลงขึ้นมาก็ขึ้นได้คำวาา่าคาดองจะโคตรเพลงซึ่งเปิดสร้างเอ็มบีขึ้นมาก็จะเป็นแบคคือเป็นคนห้องนำเป็นตัวพีเอกของเพลงของเอ็มบีนี่เลยซึ่งจะแตกต่างจากเพลงยักเป็นลูกเขยที่แบคคกกือได้ไปห้องทอน สุดท้ายของเพีงถือว่าเพียงเพียงนี้นี้เป็นพ่เอกเด็กกงเลยโอคาดองคงตอนนั้นโค้แทคงบอกมีวันที่จะได้เจ้านั้นมาขวางแขอืมมาบังอินกีเนาะซึ่งอินกีเพียงนี้นี้ถือว่าหลูไหลมีรถสปอร์คาร์ทั้งหมดสามคันเนาะเป็นรถเมอร์เซเดสเบนกับปอร์เช่ ลุ้ให้อ้ายบอกได้บ่คุณดิเพออ้ายจบมาเจ่านั้นมาเป็นเดิอ้ายเป็นลูกสาวนาบ่แม่ลูกเศรษฐีถ้าเจ้ามาคบกกับไอยเจ้าจะบ่ลเจ็บอ้ายจะเหตุทุกอย่างเพื่อให้เจ้าสบายใจถ้าเจ้านั้นลุดท่าดองอ้ายก็อมจะเปไปอยังให้เจ้าเปิดใจถ้าหากว่าเจ้าบ่มีไไอ้ายมีข้อสัญญาจะเพ่งให้เจ้านั้นเสียใจถ้าเจ้าลุ้น่าดองมันกาุงสเดี ไม่เพียงน้องจะบบ่ให้เจ้าต้องเก็บปีโบ่ไม่มือที่สามพอมีเพียงน้องแต่คนดีพอไอ้นี้ฮักจริงไอ้บ่เด้มาตัวสิอือตอนนี้ถือว่าสเปดบวกไรตอนนี้นี่เป็นสไตล์ของแบคคืออยู่แล้วไอ้โบ่เด้มาตัวส์กะตามที่เว้าเด้อกะตามที่เว้าเด้อกูพาดองผมเ้านั่นโพษแทง

สำหรับคนคนนี้ Pit MM ถ้าว่าซื้อ Pit ก็น,น่าจะม็น Pit MM ซึ่งหาบุตบาทมาห้องทอนแลบซูนภามาห้องทอนสุดท้ายของเพลงก็สไตล์การเต่งตูก็ยังคงเต่งตูสไตล์แบบห้องเพลงอยากเป็นลูกขึย้ยอุคาดองควงจอนอันโคแทคงบอมีวันที่จะได้เจ้านั้นมาควางามแค่ ท่อนสุดทายของเพลงของอินบีก็เซออกแนวตลกนนึงเนาะที่เพลงอินบีได้ไปยืมเครื่องเขงา้ามาถ่ายทำแต่ว่าจบอินบีแล้วเจ้าของเขามาทวงเอาคืนแบบนี้เบิง้งตอนขากลับนี้จะเป็นยังไงบ้าป มึนบมัน้ตาได้ดูเรื่้นันะไรกันปั๊บเอาพี่ั้นหน่นี่เอา้นแล้ววะจั รูปขากับพระเอก MV แบกคคือกับสุนภาริกย์รุจักสาเร่งกับสำหรับการรีแอคชั่นเพ่งค่าดองโคตรแพงก็ได้จบเพียงเท่นี้